ครับคนรักปลาคาร์ฟนะครับ ให้อาหารนะครับหวีดเจิมนะ หวีดเจิม อันนี้ เด้งสีขาวด้วยก็ล้างท้องนะ เป็นการล้างไส้ ให้ปลาคาร์ฟนะอ่ะดู เนี่ยคนรักปลาคาร์ฟดูกินดิ โอ้โห แต่ตัวนี้กินดีมากเลยนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยสุขภาพดีเห็นว่าสวย คนรักปลาคาร์ฟนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะมีทั้งปลาญี่ปุ่นทั้งปลาลูกนอกนะปนกันนะครับ ก็ดูเป็นตัวๆไปนะฮะจะสวยมาก คนรักปลาคาร์ฟนะฮะ นี่ อ่ะกินกันใหญ่เลย อ่ะชิโร่ตัวนี้หุ่นดีมาก อ่ะเอาเลยฮะคนรักปลาคาร์ฟ โอเคครับ ประมาณนี้นะกินกันกระจาย